ทำไมวันนี้อยู่ๆแบบเธอเธอก็แบบเล่นเกมดึกจังเราเราชวนไปแล้วทำไมเธอแบบช้าจังเลย
ไอ้นี่อยู่ไม่อยู่หน้าจอไง
อ๋อแล้วไปอยู่ในใจเราไหมอะถ้าถ้าไม่ได้อยู่หน้าจอแล้วอะ
ได้เหรอ
ได้เราเราตามจีบเธอไปคลิปหนึ่งแล้วแต่เธอคงไม่เห็นหรอกเพราะว่าเราอะแอบชอบเธออะไรเงี้ย
ได้ครับ
ชอบจริงเปล่า
จริงดิเราโคตรจริงจังอะรู้เปล่าเราแบบจริงจังแล้วก็ไม่โจแล้วก็แบบจริงใจด้วยใช่ปะ
เราก็เราก็จริงจังนะ
เธอได้ยินเสียงอะไรเสียงแมงงงแมงหวี่อะไรแถวนี้วะฮัลโหลเนฟได้ยินไหมฮัลโหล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 
ได้ยินได้ยิน
เราไม่เล่นด้วยกันนานมากเลยรู้ป่ะเนี่ยรู้เปล่าว่าเราคิดถึงอะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ดิเราเราไม่ได้เล่นกับเธอไงเอ้าใครเข้ากลุ่มมาเนี่ยเธอใครไม่รู้อ่ะให้เขาเล่นด้วยเปล่า
ได้ได้ได้
เฮ้ยทำไมมึงชอบเสือกเข้ามาวะฮัลโหลนายนายนายเข้ามาทำไมเนี่ยเป็นใครเนี่ยนายนายนายเป็นใครเนี่ยนายเข้ามาห้องเราได้ไงเราจีบสาวอยู่
เหรอครับ เราคือสุดหล่อ
อะไรเธอเธอเธอให้ไปเล่นด้วยเหรอ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ให้เล่นด้วยก็ได้
ให้ผมเล่นด้วยได้หรือเปล่า
มึงก็กูเตะมือ้เนี่ย
ได
โอเคครับไปกดเลยครับคุณ NIGTV
เย้ยเจอเด็กเกียร์อีกแล้วทุกคน
เด็กเกรียนอะไรครับผมเด็กดี
ฮัลโหลเธอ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 โดดไหนอ่ะ
ครับอะไรหรอ
ลงไหนก็ได้
เฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ยไม่รู้จักเนี่ยเฮ้ย
มาเล่นด้วยครับ
โหแม่งโคตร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 แบบเด็กกระโปรงอ่ะเธอเราเราเราไปโดดเทปเท้าดีกว่าไปเราไปเทปเท้าสองคนเนี่ยไปเนี่ยเด็กกระโปรงเนี่ยมันชอบชอบแบบตามเรามามันใครไม่รู้เนี่ยเราไม่รู้จักเนี่ยไม่ไม่รู้จักครับ
เนี่ยกระโปรงอะไรอ่ะ คุณจำผมไม่ได้แล้วหรอ
ไม่รู้จักครับ
จำผมไม่ได้แล้วหรอ
ผมไม่รู้จักคนขี้โม้อะ
ใครครับ
เธอไปหนีมาเร็วเราหนีมาดีกว่า
เนี่ยเขาอยากเล่นกับเรามากกว่าหรือเปล่าเนี่ย
เธอ
ว่าไง
นี่นี่ระวังนะระวังนะเดี๋ยวเราปกป้องเธอเองรู้เปล่า
โอเค
รู้เปล่าเกมเนี้ยเราโคตรโหดอะเราปกป้องเธอได้เอออาจจะแบบตัวขัดขวางอะไรเงี้ยแบบเบอร์อะไรว่าเบอร์สามแบบพวกกับตัวเสนียดอะไรเงี้ยเธอไม่ต้องสนใจนะ
เอามันไม่ใช่เพื่อนเธอเหรอ
ใช่มันเป็นตัวแบบตัวเสนียดอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อใครอ่ะใครอ่ะ
เธอตามเรามาเร็วเธอเธอตามเรามาแล้วเดี๋ยว
เหรอครับ
ระวังนะระวังมันกัดนะเธอ
คนหนึ่งชื่ออะไรเหรอครับ
เธอไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเธอ
ชื่อเนม
อ๋อชื่อน่ารักจังเลยอะครับ
เธอระวังนะโรคจิตนะน่ะ
โอ้ผมไม่รู้จักกาลเทศะเลยผมคุยกับเขาเนี่ยคุณไปไกลที่คุณเบอร์สอง
คุณมาอยู่ดีๆมาเข้าเนี่ยเออผมจีบสาวอยู่เนี่ยคุณคือใคร
ผมคือมังเซอร์สุดหล่อไงโอ้ยอะไรเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าแต่เธอแบบกินข้าวหรือยังอ่ะ
กินแล้วครับ
กินแล้วกินแล้ว
เฮ้ยมึงอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยเด็กเกรียนแล้วแล้วสนใจมากินกับเราไหม
เอ้า
ได้เหรอ
ได้อ่าที่โล่งๆอะไรเงี้ยแบบไม่มีแบบพวกแบบอะไรนะเขาเรียกว่ามาอยู่ใกล้ๆเราอะไรเงี้ยพวกวิญญาณสัมภเวสีอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เธอระวังสัมภเวสีนะสัมภเวสีมันดุมากเลยนะเราบอกไว้ก่อนแล้วว่าแต่แบบดึกดึกขนาดนี้แล้วเธอยังไม่นอนอีกเหรอ
ยังไม่นอน
ยังยัง
ยัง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 
ให้เราให้เราไปนอนเป็นเพื่อนไหม
เอาดี
ก็นอนได้ได้ได้ไหมล่ะนอนนอนด้วยกันอะไรเงี้ยแบบห่มพงห่มผ้าอะไรเงี้ยเผื่อแบบอากาศมันหนาวหรือว่าร้อนอะไรเงี้ย
นอนห่มผ้าเลย
<laughs> ก็นอนห่มผ้าไงเราเราแบบนอนห่มผ้าด้วยกันอะไรเงี้ยเออมันจะได้ feel หน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช
อ๋อใช่ใช่ใช่
่ เธอได้ยินเสียงเผาสัมภเวสีปะ
ไม่ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่
เออดีแล้วเราคุย
เออ
อัน
กับสองคนนี่แหละแบบสัมภเวสีอะไรเงี้ย
เหรอครับเหรอเหรออะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้โอ้
เธอระวังนะระวังนะระวังนะระวัง
ครับระวังอยู่ครับระวังอยู่ครับ
เธอเชื่อป่ะว่าตาเนี้ยเราเราจะปกป้องเธอได้ที่หนึ่ง
เราจะรอดู
จัดไปเรานี่แหละโคตรโหดของจริงนะเธอเราแบกเธอได้ที่หนึ่งด้วยทำไมวันนี้อยู่ๆแบบเธอเธอก็แบบเล่นเกมดึกจังเลยอะเราเราชวนไปแล้วทำไมเธอแบบช้าจังเลยอะ
ไอ้นี่อยู่แบบไม่อยู่หน้าจอไง
อ๋อแล้วไปอยู่ในใจเราไหมอะถ้าถ้าไม่ได้อยู่หน้าจอแล้วอะ
ได้เหรอ
ได้เราเราตามจีบเธอไปคลิปหนึ่งแล้วอะเพราะว่าเราอะแอบชอบเธออะไรเงี้ย
ได้ครับ
ชอบจริงเปล่า
จริงดิเราโคตรจริงจังอะรู้เปล่าจริงจังแล้วก็ไม่จริงโจ้แล้วก็แบบจริงใจด้วยใช่ปะ
เราก็เราก็จริงจังนะ
เธอได้ยินเสียงอะไรอะเสียงแมงงแมงหวี่อะไรแถวเนี้ยวะ
ได้ยินอยู่เบา
เออเสียงแมงหวี่อะไรก็ไม่รู้
อะไรอ่ะ
โอ้ยไปไปไปเธอไปเราไปที่อื่นดีกว่าว่ะเออแบบชอบแบบมีเสียงแมงวงแมงหวี่อะไรเงี้ย
ใช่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 เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเธอระวังเธอระวังนะระวัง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 เราปกป้องตัวเอง
ๆจะต้องปกป้องเราแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่เราปกป้องเธอปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอป้าเราเข้าวงกันเธอ ระวังนะระวังนะระวังสัมภเวสีกัดนะ
ไปไปไป
แมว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 กรึบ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 
เฮ้ย เธอปาเราไปเก็บ airdrop ไหมเออ airdrop เราก็
กรึบ กรึบ
เราว่าจะไปเก็บ airdrop ดีกว่า
ไปด้วยกันเลย ผมเองไปด้วยกันเลยครับ
ใครถามเนี่ยใครถามนายเนี่ย
ก็ผมเองครับผมเองครับ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
อุ้ย
เอ๊บ
เอ๊ะทำไมวันนี้เธอแต่งชุดแบบน่ารักกว่าปกติทุกวันนะน่ารักแบบ
ใช่เหรอ
ใช่เราน่ารักเองน่ารักปะล่ะเราก็น่ารักนะ
กว่าปกติทุกวันนะ ปกติเธอแต่งแบบนี้ปะเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่
อุ้ยแต่ว่าทำไมวันนี้แบบแต่งแต่งตัวน่ารักเป็นพิเศษจังเหมือนแบบรู้อะว่าแบบเอออยากเล่นกับเราอะไรเงี้ยรู้เปล่าเธอเธออย่าไปแต่ง
เริ่มเป็นในแน่หนังเรื่องบังเอิญแบบพรหมลิขิตอะไรงี้มั้ง
<laughs> เธอเลยคิดเฮ้ยเธออย่าไปแต่งตัวอย่างงี้ให้ใครดูนะแบบเราแบบเราห่วงอะไรเงี้ยเออ
นี่
แต่งตัวให้เราดูคนเดียวก็พอแล้วเราอะโคตรโหดเลยอะเราบอกเลยเกมเนี้ยเราโนหนึ่งอยู่แล้ว Free Fire นะ
เราก็โหดเหมือนกันนะ
เพราะแต่ว่าแต่ว่าคนมันเงียบจังเลยอะเธอ
เรายังไม่เจอใครเลย
<laughs> ก็เราไงอนาคตข้างหน้าของเธออะ
ไม่ตอนนี้ก็เห็นแต่เธอไง
ขอประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน
แล้วเห็นเราไหมอ่ะเห็นเราไหมอ่ะ
ไปไปไปที่อื่นดีกว่าที่ที่ที่อื่นดีกว่าไปเธอไป
เห็นเราไหมครับ หรอหรอ
เฮ้ยเธอระวังนะแต่เราไม่รู้ว่าเสียงอะไรว่าเสียงแมงวงแมงหวี่หรือเปล่าแถวเนี้ยชอบแบบมาก่อกวนอะไรเงี้ย
โอ้ หรอ
อ่าเราเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะแต่ว่าเราจะบอกว่าเรารักเธอมากนะ
เราก็รักเหมือนกันครับ
เราก็รักเธอเหมือนกัน
รักเหมือนกันนะ
เฮ้ยเอ้ยมีคนมีคน
เหมือนกันครับ
เฮ้ยเหี้ย
เนี่ยความรักมันจะตายเพราะพวกเองหวานกันนี่แหละ <laughs> เนี่ยเราฆ่าได้เว้ย
หัวแตกหัวแตกหัวแตก เฮ้ยนายนายมารับเราทำไมเฮ้ยเกินไปเปล่า
อ้าว ใครรักเขา สาวเขาละสาวคิวได้เนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยคุณมั่วแล้ว
เหรอ อ๋อโอเคโอเคเราให้อภัยเราให้อภัย
เออคุณนี่มันมั่วแล้วโอ้โห
เราให้อภัยเรา
เธอจะว่าเราเหรอ
เราไม่ได้ว่า
ใช่ไปว่าเขาทำไม
เราให้อภัยเธอไง
เอ็งไม่ดีเลยว่ะเออไม่เห็นดีเลยโอ้ไปหาว่าผู้หญิงทำไม
ความชอบหลอนวะ
หลอนไงพอนายอ่อนนายอ่อนไงเนาะ
เฮ้ยเฮียเมาเมาหลอนเธอระวังนะเราปกป้องเธอเอง
ตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยเฮียล้มโอ้เกิน
มีคนอ่อนเลย
เฮียมัน warp นี่ว่ะเธอช่วยเราช่วยเรา ระวังนะ ช่วยช่วยเรามันมัน warp อะเมื่อกี้มัน warp
ไม่ว้าวได้ไงวะ
อุ้ยเธออ๋อมาอยู่ตรง
อุ้ยเธอเธอ
เฮ้ยโดนชน
นั้นนี่ว่ะ
ช่วยเรา
อุ้ยเยอะจริงเยอะจริง อุ้ยเยอะเกิน
อะไรเนี่ย
เธอไม่
ฮัลโหลเธอเราเมื่อกี้เราขอโทษนะพอดีแบบ
ไม่เป็นไร
มึงใครเด้ยเธอเราขอโทษนะที่เราปกป้องเธอไม่ได้อะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เรามีอย่างหนึ่งที่เราปกป้องเธอได้คือรู้เปล่าเธอรู้เปล่าว่าคืออะไร
คืออะไรอะ
คือหัวใจเธอไงเธอคือคนเดียวที่เราปกป้องเธอได้อะหัวใจเธอคนเดียวเลย
ขอ
ใช่เหรอ
เธอเธอไม่ต้องนะเวลามีเสียงอะไรแบบแมงวงแมงหวี่หรือว่าสัมภเวสีอะไรใกล้ๆเราอะไรเงี้ยเธอแบบเงียบเงียบไว้แบบเธอคุยกับเราสองคนอะไรเงี้ย
โอเคเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
โอเคเราเดี๋ยวเรากลับมาเล่นด้วยกันใหม่นะ
ได้ได้เลย
ได้เลยโอเค
โอเค
โอเค